เราต้องติดนิสัย
ทำไมเราต้องติดนิสัย เคยโดนด่าไหม พวกมึงเคยโดนด่ากันไหมว่า เชี่ยติดนิสัยวะ เออ เคยไหม
โอ้ ประจำ
ติด ติดอะไรบ้างอะ ไอ้ปู ปูติดอะไร
บุหรี่ครับ
<laughs>
มึง อย่าเพิ่งมาดิกูกำลังพิมพ์
เออ
กูกำลังพิมพ์หัวข้อกูอยู่
มึง
กูก็ไอ้เหี้ยถามนี่ กูก็ตอบ
เอาก็โอเคโอเคโอเค
เอ้ยกูไม่คิด
เออ
กูไม่คิดว่ามันจะพูด
ติดติดบุหรี่ก็โอเค อ่ะ นัดอ่ะ นัดอ่ะ นัดติดอะไร
ที่กูติดจริงๆนะเว้ย เออ ติดน้ำตาลเว้ย กูติด ติดของหวาน ติดอะไรเงี้ย
เออ
รู้ไหมว่าทำไมเราผูกเชือกรองเท้า โดยไม่ต้องคิดว่าซ้ายทบขวาหรือขวาทบซ้าย ลองย้อนกลับไปตอนเด็กๆดูว่าวันที่มึงหัดผูกเชือกรองเท้า
เออว่ะ
กูว่ามึงจำได้ กูว่ามึงจำได้ แล้วทำไมวันนี้มึงใช้เวลาแป๊บเดียวกว่าวันนั้น สังเกตไหมว่าอะไรที่มนุษย์ทำเป็นแล้วแม่งทำเป็นเลย
อืม
มึงแทบไม่ต้องคิดเลยว่าจะผูกยังไงอีกแล้วอะ
อืม
มึงไม่ต้องคิดแล้วอะ มึงสามารถไม่มองแล้วก็ผูกได้เลย ถูกไหม
เออ
เออ มันก็มีบางขั้นตอนที่ไม่ต้องมองก็ได้
ไม่มองก็ผูกได้ถูกไหม
เออ
ถูกต้อง นั่นคือนิสัย ทำไมสมองถึงไม่คิดทุกครั้งเวลาผูกเชือกรองเท้าวะ ทำไมทุกวันนี้เวลามึงขับรถอะ ทำไมมึงไม่ต้องใช้สมองวิเคราะห์แล้วว่าควรจะเปลี่ยนเกียร์ไหม ควรจะศึกษาไฟเลี้ยวใหม่ ลองคิดดูถ้าเราต้องเรียนรู้การขับรถใหม่ทุกครั้งเวลาจะไปเที่ยวอะ มันลำบากขนาดไหน เพราะฉะนั้นพฤติกรรมของเราทุกอย่างอะ มันจะมีผลต่อสมองของเรา คือส่วน Cerebral Ganglia
<chuckles>
ไม่ต้องจำ
นึกว่าแกง กูนึกว่าแกงคอย
ชื่ออย่างกับน้ำตกเลยไอ้เหี้ย
แกงคอยที่อะไรบ้า เดี๋ยววันนี้กูจะแชร์นะ อ่า นี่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  ทุกคนเห็นนะ ทุกคนดูนะฮะว่าทำไมเราถึงโดนด่าว่าติดนิสัย อ่ะ
อืม
เคยนึกถึงโรงหนังไหม
กูอ่านไปแล้ว แล้วกูก็คิดแล้วอะ
<laughs> นึกถึงโรงหนัง อยากกินอะไรครับ คอมเมนต์มาหน่อย
เบนโตะ เบนโตะ
โอ้โหเหี้ย
เบนโตะ <laughs>
แดกยากด้วยไอ้สัตว์ แดกยากงี้
ชีโต๊ด
ชีโต๊ด โอ้โหอยากกินอะไร ถ้าไปโรงหนังเมเจอร์ อยากกินอะไร
โอ้ แค่คำว่าอยากกินก็คือป๊อปคอร์นแล้ว
ถูกต้อง เนี่ย
อืม
เนี่ย ถูกไหม อยากกินป๊อปคอร์นอ่ะ
เออ
คือแล้ว แล้วอะไรมันทำให้เราต้องอยากแดกป๊อปคอร์นวะ เวลาไปโรงหนังอ่ะ เคย เคยสังเกตไหมว่า หลังๆคนจะบอกว่า อยากกินป๊อปคอร์นวะ
เออ
อยู่ดีๆ อยู่ดีๆบอก อยากกินป๊อปคอร์นวะ ไม่ได้อยากดูหนังมึง
เออ กูเป็น
ไม่ได้อยากดูหนัง เออ มึงเป็น กูก็เป็น อ่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะฮะ มีชายชาว เอ่อ อเมริกันคนหนึ่ง ชื่อยูจีนนะ เขาเป็นสมองอักเสบ
อืม
แล้วก็เป็นแผลขนาดใหญ่ในส่วน cerebral ganglia นะ แล้วก็เขาไม่สามารถจดจำอะไรได้เกิน ยี่สิบ วินาทีเลย แล้วก็เขาสา- เขาสามารถกินอาหาร
เฮ้ย
ห้าถึงหก มื้อต่อหนึ่งวัน เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ากินไปหรือยัง แล้วก็เขาจำตัวเองไม่ได้ แล้วก็ ลูกๆหลานๆหรือเมียเขาอะจำไม่ได้ อ่า
โอ้โฮ
อารมณ์ประมาณนั้น เอ่อ ยูจีนเนี่ยนะ เขาเหมือนกับเป็นชายสูงวัยแล้ว เริ่มสูงวัยแล้ว แล้วก็คนนี้นะ มีผลต่อ เอ่อ วงการแพทย์อย่างมากในการเรียนรู้นิสัยของมนุษย์ แต่ยูจีนสามารถเดินไปเข้าห้องน้ำ หยิบเบคอนในตู้เย็นกับไข่มาทอดได้ แล้วก็เขาวาดแผนที่ในบ้านไม่ได้ แต่สามารถที่จะเดินเข้าห้องน้ำ สามารถที่จะเดินเข้าไปตู้เย็น แล้วก็หยิบไข่ หยิบเนยถั่วมาทาแดกได้ เออ
เออแล้วถ้าจำไม่ได้เกิน ยี่สิบ วิ จะจำทางได้ไงวะ ถูกไหม?
ถูกไหม คือใน ในการทดลองอ่ะ หมอเขาให้ยูจีนอ่ะ วาดแผนที่บ้าน ยูจีนบอกเขาทำไม่ได้ ไอ้เหี้ยทำยังไงก็ทำไม่ได้ ทีนี้หมอก็บอกว่า ถ้าคุณหิว คุณทำยังไงครับ ให้ยูจีนอ่ะ เข้าไป เดินเข้าไป ยูจีนสามารถเดินเข้าไปลุกเข้าห้องน้ำ แล้วก็ไปหยิบเนยถั่วแดกได้นะ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ ยูจีนเดินออกไปนอกบ้านเพื่อไปเดินเล่น อ่า พอเขาไปเดินเล่นเนี่ย ทุกๆวันนะ เขาจะออกไปเดินเล่นกับเมียเขา เออ แล้วหมอเนี่ยกำชับว่า
อืม
บอก บอกเมียเขาว่า อย่าปล่อยยูจีนน่ะคลาดสายตาเด็ดขาด เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ ยูจีนจะหายไป เออ ยูจีนจะหายไปเว้ย
อ๋อ
แล้วก็
เพราะเขาจำทางไม่ได้นี่เนาะ
จะหาไม่เจอ เพราะจำ อ้าว เขาจำทางไม่ได้ถูกไหมนัท เออ ยูจีนจำทางไม่ได้
เออ
แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่ง ไอ้เหี้ย เหมือนนิยาย ยูจีนหายไป <laughs> ยูจีนหายไป
<chuckles> ไปไหน
อ่ะถ้ากู ถ้ากูไม่บอกว่าหายไป
<chuckles>
มันก็ไม่มีจุดไคลแม็กซ์ พอยูจีนหายไป โอ้โห เมียก็ร้องลั่นเลย เอ้ย ยูจีนอยู่ไหน ยูจีนอยู่ไหน
เออ
ออกไปข้างนอกตามหาไม่เจอ จนโทรหาตำรวจ เมียยูจีนกลับมาที่บ้านเห็นยูจีนกดโทรทัศน์เล่น
<chuckles>
ยูจีนวาดแผนที่ในบ้านไม่ได้ แต่ยูจีนสามารถเดินออกไปข้างนอกแล้วกลับเองได้ ทีนี้หลายวันผ่านไป เออ ยูจีนออกไปข้างนอกอีกครั้ง ทีนี้นอกบ้านทำถนน เอ่อ ขุดดินอะไรอย่างเงี้ย ยูจีนหลงทาง จนเพื่อนบ้านเนี่ยต้องลากกลับมา
อ๋อ
สรุปหมออ่ะก็วินิจฉัยแล้วก็ทำการทดลองเนาะว่า เอ่อ ยูจีนเนี่ยเขาจำเพราะนิสัย
อืม
ไม่ได้จำเพราะหัวสมองประมวล เขา เขารู้เขานิสัยเขาจำเลยว่าผ่านต้นสนต้นนี้เลี้ยวขวา
อ๋อ
ผ่านตู้ไปรษณีย์เลี้ยวซ้าย นี่คือการจำ
เรียกว่าละเมอก็ถึงอะ
ทำไมคนเราถึงละเมอแล้วเดินในบ้านได้ มึงไม่แปลกใจเหรอ
เฮ้ย มึง กูเคย ละเมอไปกินขนมในตู้เย็นเว้ย
อ่ะโอ้ย อ่ะ เห็นไหม เพราะว่ามึงรู้แม้กระทั่งว่าเดินกี่ก้าวจนจะพ้นขอบบันไดอ่ะ นี่คือนิสัย
เออ
นี่คือนิสัยของคนและยูจีนเขาไม่สามารถจำอะไรได้เลย แต่เขากลับเดินไปเข้าห้องน้ำ เดินออกไปนอกบ้านแล้วก็กลับบ้านได้อ่ะ เป็นพลังแห่งความเคยชินนะ ทีนี้มีการทดลองทดลองหนึ่ง เขาเอาหนูอ่ะมาผ่าตัดแล้วก็เอาสายไฟเชื่อมโยงเชื่อมโยงว่าสมองส่วนไหนของหนูทำงาน เมื่อเจอเขาวงกต
เออ
พอเขาผ่าตัดเอาหนูอ่ะผ่าตัดมีสายไฟอยู่บนหัวแล้วนะ เขาให้หนูมาอยู่ในเขาวงกตเว้ย แล้วก็
เออ
ใช้ม่านปิดสีเขียวนี่คือม่านนะครับทุกคนแต่กูทำได้แค่นี้ ม่านม่านปิดทีนี้ก่อนที่หนูจะวิ่งออกไปมันจะมี reception กดกดกระดิ่งกิ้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 งแล้วม่านก็จะเปิดออกมา
อา อา
พอม่านเปิดออกมาหนูหนูเกิดอาการอะไรรู้ไหมเกิดอาการวิ่งชนกำแพงข่วนกำแพงเชี่ยกูต้องออกไปจากที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยหนูวิ่งมาเห็น
อ๋อ
อืม
ข้างซ้ายไหมข้างซ้ายคือช็อกโกแลตข้างขวาคือว่างเปล่าหนูวิ่งมาทางขวาสิบตัววิ่งข้างขวาสิบตัวแต่พอมาถึงข้างขวาแล้วมันจนมุมมันเลยต้องวิ่งกลับไปข้างซ้ายเพื่อไปหาช็อกโกแลต
อืม
เออ
หนูสิบตัวยังไงก็ต้องหาช็อกโกแลตเจอเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่แค่ข้างเนี้ยเขาเอาหนูมาเป็นร้อยตัวเลยเพื่อมาทำการทดลองนี้หนูทุกตัวหาช็อกโกแลตเจอหมดแต่ที่น่าสนใจก็คือเขาวัดคลื่นสมองของหนูอ่ะคลื่นสมองของหนูเนี่ยจะตกใจสุดขีดเมื่ออยู่หลังม่านทีนี้จะ
อืม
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 ตกใจมากขึ้นไปอีกเมื่อกระดิ่ง
เคาะเรียก
เออใช่แต่พอม่านเปิดปั๊บคลื่นสมองเริ่มลดลงหน่อยนึงพอมาอยู่ตรงกลางตัวทีนี้เออทีนี้คลื่นสมองจะพุ่งขึ้นไปอีกทีนึงเมื่อเห็นช็อกโกแลตเขาเลยสันนิษฐานว่านิสัยเนี่ยประกอบไปด้วยสามอย่างหนึ่งคือสิ่งกระตุ้นสองคือกิจวัตรสามคือรางวัล
อืม สามคือรางวัล
เออเรามาดูกันว่าสิ่งกระตุ้นกิจวัตรรางวัลเนี่ยมันคืออะไรจำเอ่อโรงหนังเมื่อกี้ได้ไหม
อืม
อา
โรงหนังเมื่อกี้ถ้ามึงไม่ได้ฟังเรื่องคังคูไบถ้ามึงไม่ได้ดูโปสเตอร์หนังหน้าหน้าโรงหนังระหว่างกลับบ้านนั่งรถเมล์กลับบ้านหรืออะไรก็ตามแต่มึงอยากดูหนังไหม
ไม่
ไม่
ไม่นะเออ
ก็คงนึกไม่ออก เออ
ทีนี้พอเราเห็นโรงเราเห็นโปสเตอร์หนังปั๊บสิ่งที่เราทำคืออะไร
ก็รู้สึกอยากไปดูหนังอะ
เนี่ยเข้าไปดูหนังพอเข้าไปดูหนังมึงนั่งว่างๆของมึงอ่ะมึงต้องทำอะไรวะ
ก็ต้องกินพ็อปคอร์น
อา
และนี่คือสิ่งที่เราจะเอานิสัยพวกนี้ไปใช้ในธุรกิจได้คืออะไรรู้ไหมจำได้ไหม
คืออะไรวะ
อืม
ก่อนเข้าหนังเนี่ยจะมีโฆษณาเครื่องดื่มชนิดหนึ่งจำได้ไหม
อ๋อ
อืม
ไม่ตอบ
เออมันจะมีป๊อปคอร์นกับเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่ใส่ลงไปแล้วก็ก็มีเสียงน้ำแข็งเสียงน้ำแข็งคือสิ่งกระตุ้น
อืม
กูหิวแล้วเนี่ย
อ่า มึงได้ยินเสียงน้ำแข็งจากจากแก้วอ่ะกรุ๊กกริ๊กกรุ๊กกริ๊กแล้วมีเสียงซ่าๆออกมานั่นคือสิ่งกระตุ้นเว้ยพอสิ่งกระตุ้น
อืม
เออ
มาปั๊บมึงไปซื้อน้ำนั้นมากินรางวัลของมึงคือความหวานที่จะลงไปในคอนี่คือวงจรแห่งนิสัยอ่ะเรา
<clears throat> พูดเสียหิว
อืม
มาลองดูว่าอย่างอื่นคืออะไร
น้ำเลย
มึงเอาเสียกลืนน้ำลายแล้วเนี่ย
กูหิวน้ำเลยเนี่ย
เนี่ย
กูต้องเอาน้ำมากินเลยเนี่ย
เรามาวิเคราะห์ดูว่าทำไมเราถึงติดบุหรี่ทำไมมนุษย์ถึงติดบุหรี่อ่ะ
อา
อืม
สิ่งกระตุ้นคือเราเห็นบุหรี่กิจวัตร
อา
อืม
คือเราสูบรางวัลคือสารนิโคตินที่มันเข้าไปแล้วมันมึนเมาเออหรือทำไมโดนัทติดน้ำตาลสิ่งกระตุ้นคือนัดไปเห็นในซีรีส์
อืม
ทีวี
มาว่านางเอกพระเอกกินบิงซูแล้วกิจวัตรก็คือ
อา
โอ้โฮ
ไปนั่งแดกบิงซูพอรางวัลก็คือโอ้โหอินซูลินอินซูลินได้ปั๊มออกมาหลังจากกินน้ำตาลน่ะสมองจะมีความสุข
อืม
สมองสมองนะเว้ยเป็น เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มาก คือจะหาความสุขได้เก่งมาก นี่คือสมองของเรา นี่คือสมองของเรา อ่ะ ทีนี้นิสัยนะ มีข้อเสียก็คือ นิสัยไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี แบ่งแยกไม่ได้ว่าอะไร
อืม
เออ
คืออะไร แต่เราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ ถ้าเรารู้จักมันมากพอ จำได้ไหมว่า
เออก็จริงอะ ก็จริง
อืม
เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าสร้างนิสัยภายใน
เออ
ยี่สิบเอ็ด วัน
อา ๆ
เออ ๆ ๆ อันนี้เคยได้ยิน
เออ ถ้าเกิดเราสามารถออกกำลังกายได้ ยี่สิบเอ็ด วันน่ะ สิ่ง สิ่งกระตุ้นคืออยากผอม อ่ะ สมมติว่าสิ่งกระตุ้นอยากผอม
อืม
กิจวัตรคือออกกำลังกาย รางวัลคือหุ่นที่ดีและใส่เสื้อผ้าได้
ผลที่ดี อา
อืม
เห็นไหม เราหล่อขึ้น เราสวยขึ้น หรือแล้วเราต่อมาที่กูกำลังจะบอก แต่ว่าไม่ได้ทำสไลด์มาเนาะ ก็คือสิ่งกระตุ้นจะหายไป เมื่อก่อนมึงเกิดความเครียด ความเครียดคือสิ่งกระตุ้น กิจวัตรคือสูบบุหรี่
อืม
รางวัลคือ อ่ะ อาจจะหายเครียด หรือว่านิโคตินเข้าปอด
อุ๊ย เหี้ย ขนลุก
เออ ใช่ อ่ะ พอผ่านไป สาม เดือน สิ่งกระตุ้น ความเครียดไม่มีแล้ว กิจวัตรคือสูบบุหรี่มึนเมาเข้าปอด
อืม
สิ่งกระตุ้นคืออ่ะ
มึงกูขอแทรกได้ไหม
อ่ะ ว่ามา
อา ว่ามา
ที่มึงด่ากูอะว่ากูเริ่มกินเหล้าเยอะอะ ตอนเมื่อประมาณ
อ่าฮะ
สอง เดือนก่อนอะ สองสามเดือน
เออ
เออ
ก่อน แล้วมึงบอกว่า
อือฮึ
นัทไม่ใช่ว่ามึงจะเครียดแล้วมึงก็นั่งกินเหล้าแบบนี้มึงติดนิสัย มึงพูดแบบนี้กับกูเว้ย จนกูยอมเลิกอะ
เออ
กูยอมหยุด แล้ววันนี้มึงมาพูดเรื่องนี้ คือมันใช่เลยเว้ย
ก็อ่านหนังสือเล่มนี้มามัน
กูวันวันหนึ่งกูไม่ได้เครียด กูไม่ได้เครียดแล้ว
อือฮึ
แต่กลายเป็นกูอยากกินเหล้า
คือตอนนั้นน่ะนัด
อืม
นัดกินเหล้าทุกเย็น ใช่ไหม
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าเราก็อยากมาคุยเรื่องธุรกิจกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ว่างเลย ทำอะไรวะ อ๋อ กินเหล้า กินเหล้า อะไรอย่างเงี้ย คือรู้อยู่แล้วว่านัดเนี่ยมันเป็นคนที่ มึงเป็นคนที่ชอบในเรื่องของหลักการหรืออะไรอย่างงี้อยู่แล้ว ก็เลยเอาสิ่งเนี้ยมาพูดให้มึงฟัง ทีนี้มีเกร็ดความรู้อยู่หน่อยหนึ่งเผื่อเอาไปใช้ในธุรกิจ
อืม
อย่าง แมคโดนัลล์ แมคโดนัลล์ เรา สมมุติเราหิวอยู่บน เราหิวอยู่บนถนน เราจะไป แมคโดนัลล์ อ่ะ ในสมองเราคิดไปก่อนแล้วอะ แฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย โค้ก ไอติม เหมือนเรากินไปก่อนแล้วอะ เอามึงลองคิดถึง แมคโดนัลล์ถ้ามึงจะไปกินตอนเนี้ย
อืม
อารมณ์เหมือนเออกู
มึงกำลังทำร้ายพวกกูอยู่ตอนเนี้ย
อืม กูกำลังกูก็
มึงได้รสมึงได้รสชาติ
และนี่กี่ทุ่มอะ
มึงได้รสชาติของ แมคโดนัลล์ ไปแล้วอะ ก่อนที่จะถึงร้านอะ
เออ
แต่
เออ
ถ้าไปแล้วปิดอะ มึงโกรธไหม คุณถามจริง
โกรธสิ ก็ไอ้เหี้ยมันเคว้งอะ มันไปถึงร้านแล้วอะ ปิด
เนี่ย
อ้าว แล้วกูกินอะไรเนี่ย
ทำทำไมเราถึงโกรธ ทำไมเราถึงโกรธรู้ปะ
ทำไมวะ?
นิสัยไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไง แบ่งแยกไม่ได้
อ๋อ
นี่คือนิสัยเว้ย นิสัยคือคิดไปแล้วว่าเรากิน
เออ
เราลบรับรสกลิ่นสีไปแล้วอะ เออ นึกออกไหม
อืม
นี่คือนิสัย เพราะฉะนั้นนิสัยก็
อืม
ลองเอาไปแยกประเภทกันดู ลองไปสังเกตนิสัยของเราดู แล้วทุกคนมีนิสัยที่ทั้งเหี้ยทั้งดี
อา
มีหมด
<clears throat> มันปะปนน่ะ ปะปนกันไป
เออ
เออ ๆ ๆ
อย่างแรกเลยนะอย่างแรกเลย
ต้องควบคุมเนาะ
วิธีการออกจากนิสัยที่ไม่ดีก็คือ หาสิ่งกระตุ้นก่อน อย่างเช่น
อืม
เมียของยูจีนอ่ะ คนเมื่อกี้เนาะ เขาเห็นว่ายูจีนอ่ะเดินลงมาในตู้เย็น แล้วก็เอาเบคอนไปทอดตลอดเวลา เมียของเขาก็เลยเอาเบคอนอ่ะออกจากตู้เย็น
อืม
มีแต่ผลไม้แล้วก็ผักสลัด สรุปยูจีนที่ใช้นิสัยดำรงชีวิต หยิบสลัดกิน ตอนแรกกินนิดหน่อย สักพักเริ่มกินเยอะกินเยอะ สุดท้ายกินแต่สลัด
เออ เมียฉลาดว่ะ
อ๋อ
เขาไม่ได้ฉลาดหรอกแต่ยูจีนตอนนั้นเขาป่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาความจำเสื่อมเขาจำอะไรไม่ได้แล้ว แล้วก็สุดท้ายยูจีนบอกกับเมียว่า
อืม
เขาบอกกับเมียก่อนหน้านั้นแล้วบอกว่าเขาอยากจะทำประโยชน์อะไรให้กับอะไรสักอย่างนึงอะ เขาอยากจะทำประโยชน์ก่อนเขาตายอ่ะ เอ้ยเมียก็บอกยูจีนว่าคุณได้ทำประโยชน์กับวงการการแพทย์ทั้งหมดของโลกนี้แล้ว แต่คุณแค่จำไม่ได้เท่านั้นเอง โอ้โห ซึ้งมาก คือกูไม่ได้ไม่ได้นึกว่าจะซึ้งไง แต่ไอ้เหี้ยมันซึ้งพอดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ
นี่ก็คือนิสัยทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับ
เออ แล้วก็ตบมือครับ ไป ปิดไลฟ์
เฮ้ย เดี๋ยวดิ
ไอ้เหี้ย